ขับตามมาพร้อมกับเปิดกระจกแล้วควักปืนโชว์มานอกกระจก พอเรามองรอบๆบ้านทีนี้ตกใจหนักกว่าเดิมอีกเฮ้ยเนี่ยแม่งคือบ้านร้างเว้ย มีคนที่เป็นพยานได้จำเหตุการณ์ที่ตีกันตรงป้อมตำรวจได้ไหม
จำได้จำได้ตอนนั้นอยู่ประมาณม.5 ม.6 นะ
วันนี้ขึ้นไลฟ์เว้ยก็เลยมาเล่าเหตุการณ์เนี้ย
มันก็เหมือนว่าตอนนี้เหมือนมันไม่ร้างแล้วเหมือนมีคนซื้อไปบูรณะแล้วล่ะ
พอหลบเข้าไปในซอยเป็นบ้านอยู่หลังหนึ่งมันมีรั้วล้อมรอบเป็นผู้หญิงความแปลกของผู้หญิงคนนี้ก็คือแกตีผมแบบกระบังอะมือข้างหนึ่งถือตะกร้าอีกมือข้างหนึ่งชี้เข้าไปในบ้านเงยหน้าขึ้นมาป้าผงะ ตรงส้มๆตรงนี้คือป้อม ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้นั้นเรานึกว่าเราจะปลอดภัยแล้วเว้ยเดี๋ยวตำรวจต้องช่วยเราแน่เลยไม่ใช่ฮะนี่รถเก๋งที่มาจอดตรงนี้ฟ้าคำแรกที่เราได้ยินมันคุยกับตำรวจว่ามึงอย่ายุ่งเดี๋ยวกูเคลียร์เองตำรวจก็ครับครับครับผู้มีอิทธิพลในพื้นถิ่นแน่ๆผมก็ดึงเพื่อนผมที่นั่งตรงนี้บอกเพื่อนไปโดดป้าตากรรมของเพื่อนผมไม่รู้แล้วกูวิ่งเลยก็จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาต่ำกว่า7หรือ8คันอ่ะมันเป็นรั้วที่ไม่ได้ปิดทึบอะครับมันจะมีรูบล็อกรูอิฐอะมีทั้งไม้ทั้งมีดสับรถอะแล้วมองไปโอ้โหแม่งเอ้ยมีดเงาแวบจนฟ้ามันเริ่มมืดเสียงเริ่มเงียบเว้ยคราวนี้แหละหญ้าที่ขึ้นปกสูงอ่ะมันสูงแบบประมาณเอวเลยนะนั่งพิมพ์อยู่หลังข้างกำแพงบ้านพูดแล้วขนลุกดูครับขนลุกขนลุกจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าให้จำจุดนี้ไว้ให้ดีนะว่าประตูมันเปิดกว้างมันเป็นประตูรั้วเว้ย มันเป็นประตูรั้วสองบานเลื่อนเข้าหากันอะประตูมันปิดอยู่เว้ยน้องๆแล้วผมเข้ามาได้ยังไงในตอนแรกตอนที่ผมเข้ามามันไม่มีประตูรั้วไว้อ้าวทีนี้ทำไงล่ะกูออกไม่ได้ไงมันล็อกอยู่ออกไม่ได้ทำไมปีนครับนี่ผมปีน ไลน์นี้ต้องขอเกริ่นมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมหรือยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับมักจะคิดว่าคอนเทนต์ที่ทำเกี่ยวกับผีวิญญาณความเชื่อต่างๆมันทำง่ายมันไม่ง่ายเลยครับจากประเด็นนี้มันทำให้ผมฉุกคิดถึงเรื่องราวในอดีตครั้งหนึ่งย้อนกลับไปในช่วงวัยมัธยมม.5 มัธยมศึกษาปีที่ 5 จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผีเลยนะครับหรือวิญญาณเลยนะฮะแต่มันเป็นความบังเอิญซึ่งถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นเฮ้ยเราลืมเรื่องนี้ไปได้ไงมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้ดีจำได้แม่นเลยเหตุการณ์มันได้เริ่มขึ้นจากความคึกคะนองความห้าวการทะเลาะวิวาทจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของผมเลยนะมันเป็นเรื่องของเพื่อนเพื่อนไปมีเรื่องแล้วผมเองอยู่ชั้นม.5 หรือม.6 อันนี้ไม่แน่ใจเลยน่าจะอยู่ม.5 ไม่ม.5 เทอม2ก็น่าจะเป็นม.6 เทอม1ก็ปกตินะครับเช้าเราก็จะข้ามสะพานลอยมาก็จะเจอคู่อริของเพื่อนอยู่บนสะพานลอยพอดีเป็นเด็กที่แบบห้าวๆอ่ะช่วงยุคนี้เรียกว่าปีนเกลียวนะก็เกิดปากเสียงกระทบกระทั่งกันจากมีเรื่องตรงนั้นน่ะหนึ่งรอบแล้วเช้าผ่านไปแล้วเจอกันที่ตอนกลางวันอีกตอนกลางวันน่าจะเป็นเปลี่ยนคาบเรียนเดินเปลี่ยนคาบเรียนไปตึกนู้นตึกนี้ไปเรียนวิชาต่างๆนะก็เดินเจอกันอีกมีกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยละจากนั้นก็เลยมีฝ่ายปกครองมีครูมีอาจารย์อยู่ด้วยก็เลิกลากันไปต้องบอกงี้นะครับว่ารถประจำเนี่ยช่วงยุคของผมอะรถประจำอะมันจะสามารถเข้าไปจอดในโรงเรียนได้เลยนะครับแต่จะเป็นจอด ด้านหลังตึกหลังโรงเรียนเลยช่วงวัยที่มันห้าวกำลังห้าวเลือดร้อนอะไรเงี้ยบังเอิญไปเจอกันก่อนจะกลับบ้านเจอกันตรงช็อปช่างเอ่ยชื่อแล้วกันนะถ้าเพื่อนฟังอยู่เพื่อนน่าจะรู้ว่า มันคือใครนะครับเหมือนจะจบ ไม่จบฮะเดินเลาะมันก็ไปตามเพื่อนมันมามันตามมาทั้งห้องเลยแต่ผมมีผมแล้วก็มีเพื่อน สองคน แบบห้าวอ่ะแบบห้าวจัดแต่คนจริงอ่ะปริมาณไม่ต้องเลยยืนอยู่ตรงรถประจำอยู่ข้างหลังจริงๆจุดชนวนที่มันแบบดูใหญ่ครั้งนี้ก็เพราะผมเปิดนี่แหละป๊าบผมก็โดดถีบบั่มล้มไปเสร็จปุ๊บทีนี้ก็นัวเนียแล้วคราวนี้เพื่อนมันโอ้โหทั้งอิฐทั้งไม้ทั้งอะไรโอ้โหมันเอาอิฐไล่ตีไล่ฟาดผมกับเพื่อนสองคนก็ว่าช่วงนั้นก็ตัวใหญ่ด้วยเนี่ยผมก็ทรงๆแบบนี้เลยบึกๆเลยยังช่วงวัยรุ่นเล่นกล้ามเลยนะก็ไหวเว้ยสู้ไหวเว้ยจนอาจารย์แล้วก็คนขับรถมันก็มีรถรับส่งกันหลายคันเนาะเขามาห้ามเข้ามาแยกกันก็เจ็บกันไปอ่ะเจ็บกันไปก็แบบฟกช้ำดำเขียวมีเลือดบ้างอะไรบ้างเรื่องมันเหมือนจะจบละ เรื่องมันเหมือนจะจบแล้วว่าขึ้นรถประจำทางที่จะกลับผมจะขอวาดภาพประกอบแล้วกันนะเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงผมจะไม่เอ่ยชื่อสถานที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อโรงเรียนหรือสถานที่ใดๆก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ที่ผมได้นำมาเล่านะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อเลยนะเพราะว่าเนื่องจากสถานที่บางสถานที่ในเหตุการณ์ที่ผมได้เล่าในครั้งนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลแล้วก็ผู้มีชื่อเสียงในแถบนั้นเลยนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นโรงเรียนนะนี่จุดเหลืองๆตรงนี้เลยคือโรงเรียนตรงนี้นี่มีเรื่องหลังโรงเรียนฟ้ารถประจำทางตอนแรกรถประจำทางเราจะจอดตรงนี้กันหรือเข้าไปในโรงเรียนหลังจากเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะวิวาทกันนะครับเราก็ขึ้นรถประจำทางแยกย้ายกันก็เหมือนช่วงที่โรงเรียนเลิกแล้วด้วยนะครับก็ไม่มีฝ่ายปกครองครูอาจารย์ก็กลับบ้านกันหมดละคิดในใจว่าเดี๋ยวเช้าของวันต่อมาวันถัดไปเนี่ยอาจารย์ฝ่ายปกครองหรือครูประจำชั้นเนี่ยต้องเรียกเราไปแน่นอนอ่ะแล้วรถประจำทางเราเนี่ยครับจะจอดตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันจะมีรถคันหน้าเราจะออกไปเลน2เลยไม่ได้นะครับบางคันก็จอดหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยก็จะจอดเรียงกันปั๊บเราออกมาฟืบรถเราจะจอดอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ที่โรงเรียนวงเนี่ยตรงเนี้ยคือรถเรามีรถอยู่คันหนึ่งเป็นรถเก๋งคันหนึ่งนี่ขับมาตรงนี้ฟืบผมคิดว่ามันจะมีคนชี้เป้ารู้ได้ไงไม่รู้ว่ารถของผมเนี่ยคันนี้เพื่อนนั่งตรงนี้ผมนั่งตรงนี้นะเป็นรถซีดานคันหนึ่งเราเข้าใจด้วยเซนส์ของเราเลยโดยธรรมชาติเลยว่าคนที่ลงมาจากรถคันนี้ต้องเป็นญาติของไอเด็กคนนั้นแน่ๆเลยขึ้นมาปั๊บกระชากคอเสื้อเพื่อนกระชากพร้อมกับตะโกนว่าเฮ้ยใครทำหลานกูใครต่อยหลานกูแล้วว่าเงี้ยรถประจำทางมันจะมีราวโหนอยู่ตรงกลางผมก็โหนราวโหนเลยปั๊บนี่เหตุแม่งเกิดจากผมเลยโหนราวโหนปุ๊บก็โดดถีบปั๊มนี่ผมถีบผู้ชายคนนี้นี่ที่มากระชากคอเสื้อเพื่อนผมโหนถีบปั๊บผู้ชายคนนี้ก็เสียหลักแล้วก็ล้มลงไปคนขับรถขึ้นค่อยๆขับออกไป ปึ๊บขับไปทางนี้ไม่หยุดอยู่แค่นั้นปั๊บขึ้นรถมาแล้วขับตามมาเลยขับตามมาพร้อมกับเปิดกระจกแล้ว ควักปืนโชว์มานอกกระจก ตรงนี้เป็นแยกนะครับตรงนี้เป็นไฟแดงนี่สี่แยกนี้เป็นไฟแดงรถประจำทางเรามาจอดตรงนี้ฟื้เพื่อจะยูเทิร์นเราจะต้องยูเทิร์นกลับไปทางนี้มันเป็นทางที่จะกลับบ้านเรามันเป็นเส้นทางการเดินทางของรถประจำทางเราที่จะกลับบ้านเราตรงส้มๆตรงนี้คือป้อม ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้นั้นรถประจำทางเราก็จอดหน้าเลยหน้าป้อมตำรวจเลยฟ้าบจอดตรงนี้เรานึกว่าเราจะปลอดภัยแล้วเว้ยยังไงเดี๋ยวตำรวจต้องช่วยเราแน่เลย ไม่ใช่ฮะนี่รถเก๋งที่มาจอดตรงนี้ฟ้าบตามเรามานะฮะจอดบัตรตรงนี้เลยมาแทรกหน้าหัวรถก็มาในตรงป้อมนี้เลยมันเป็นป้อมตำรวจเล็กๆอะเหมือนป้อมจราจรอะคำแรกที่เราได้ยินมันคุยตำรวจว่ามึงอย่ายุ่งเดี๋ยวกูเคลียร์เองตำรวจก็ครับครับครับเอาแล้วในใจเรารู้แล้วเอาแล้วแม่งเอ้ยรู้จักกันแน่ผู้มีอิทธิพลในพื้นถิ่นแน่ๆอ่ะผมก็ดึงเพื่อนผมที่นั่งตรงนี้บอกเพื่อนไปโดดป้าผมวิ่งมานี่เลยฟืบแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่าเพื่อนผมวิ่งตามผมมาหรือไม่มาอันนี้ผมไม่รู้นะชะตากรรมของเพื่อนผมไม่รู้แล้วกูวิ่งเลยเพราะเราเห็นปืนแล้วอ่ะพูดถึงใจเราก็ไม่กลัวแต่ปืนนี่ตายห่านะตรงนี้เป็นซอย นี่นะให้หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่เล่ามาตั้งยืดยาวแล้วไหนผมยังไม่เห็นผีสักตัวเลย ฟังดีๆผมวิ่งมานี่ปั๊บผมเจอซอยตรงนี้ใช่ไหมผมเข้าไปในซอย พอหลบเข้าไปในซอยปุ๊บซึ่งเราเข้าใจว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีพวกเราเลยพวกเราก็คือมีแค่ผมแล้วก็มีแค่เพื่อนมันตามพวกมันมาแน่มันต้องเป็นเจ้าถิ่นมันต้องอยู่ในพื้นที่ในละแวกโรงเรียนน่ะที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นบ้านอยู่หลังหนึ่งมันมีรั้วล้อมรอบปึ๊บล้อมรอบบ้านนี้เลยผู้หญิงคนหนึ่งให้นึกภาพตามผมนะครับว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ40ต้นๆหรือ40ปลายๆนี่แหละแต่ความแปลกซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้มองว่าเป็นความแปลกนะฮะความแปลกของผู้หญิงคนนี้ก็คือแกตีผมแบบกระบังอะเราเคยดูหนังแบบพีเรียดหนังย้อนยุคไหมชุดแสกยาวลงมาเลยหัวเข่านิดนึงถือตะกร้าอยู่ใบหนึ่งกำลังยืนอยู่ริมรั้วตรงนี้ริมรั้วบ้านหลังนี้ผู้หญิงคนนี้ก็หันหน้ามาหาผมแล้วก็ชี้ไม่ได้พูดอะไรนะครับมือข้างหนึ่งถือตะกร้าอีกมือข้างหนึ่งชี้เข้าไปในบ้านเดี๋ยวให้จำจุดนี้ไว้นะครับตอนแรกนะครับมันไม่มีประตูรั้วพอวิ่งเข้าไปปุ๊บมีสองทางให้เราเลือกทางด้านหน้านี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นไปทางนี้ เป็นบันไดสองฝั่งขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นประตูด้านหน้าบ้านหลังใหญ่มากเลยหน้าขึ้นมาป้าผงะ ตรงประตูบ้านมันเป็นกระจกที่แบบมีฝุ่นมีอะไรเกาะแต่เรามองเห็นว่ามันเป็นหน้าผู้ชายยืนจ้องมองเราเขม็งมาอย่างเงี้ยปุ๊บผมก็ตกใจไงผมตกใจผมก็เบรกเอียดเลยว่ามีคนอยู่นี่ว่าคือใจความหลักสำคัญตอนนี้เราหนีตายเว้ยเราหนีตายมาเว้ยเราไม่สนใจหรอกว่ามันจะผีจะคนจะบ้านร้างจะไม่ร้างอะตอนนั้นผมคิดว่า ผมพูดเลยนะในใจผมตอนนั้นผมคิดว่ามันคือบ้านที่มีคนอยู่มันไม่ได้บ้านร้างป้าผมวิ่งเลาะเลี้ยวมานี้เลยฟืบเลี้ยวมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นเสานอกบ้านตรงนี้เป็นเสานอกบ้านมาหน่อยนึงปึ๊บผมก็นั่งแอบวันนั้นเป็นชุดพละ ชุดพละมันเป็นสีเหลือง ชุดมันเด่นไง ผมถอดเสื้อออก มันมีหินอยู่ข้างๆผมก็เอาเสื้อผมเนี่ยห่อหินห่อกะว่าถ้ามึงเข้ามากูไม่รู้หรอกคนกูน้อยกว่ามึงคนเยอะก็โดนลุมก็ตายอ่ะไม่ตายมันก็แบบพิการอ่ะผมคิดว่าเอาว่าตายเป็นตายปะเอางี้ผมก็เก่าผมไม่รอดแน่เลยเลิกเรียนมามันก็ 4:30แล้วอะมันจะ5 โมง 6 โมงมันเย็นแล้วอ่ะในช่วงนั้นมันมืดอ่ะก็จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมา เฮ้ยมึงหาซิมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเสียงไม่ต่ำกว่า7 หรือ 8 คันอ่ะมาทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์อ่ะขับวนไปเที่ยวไปเที่ยวมาผมได้ยินหมดเลยนะผมจะนั่งอยู่เงียบๆนั่งซุกอยู่ตรงข้างบ้านนั่งเงียบๆมันเป็นรั้วที่ไม่ได้ปิดทึบอะครับมันจะมีรูบล็อกรูอิฐอะข้างล่างอ่ะมันจะปิดทึบเลยชั้นบนๆอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นบล็อกที่ให้อากาศมัน ถ่ายเทได้มีทั้งไม้ทั้งมีดสับรถอ่ะมีดหัวร่องอ่ะเราจะรู้ว่ามีดสับรถมันคมมากๆถ้าแม่งเข้าแบบแค่บาดแค่วางเชือดเดียวก็แบบเข้าเนื้อแล้วอ่ะนี่ผมจะบอกให้นี่ มีหลักฐานทุกวันนี้เลย <laughs> เนี่ยนิ้วผมเกือบขาดเนี่ยเพราะมีดสับรถนี่แหละฟันร่องนี่แหละแล้วมองไปโอ้โหแม่งเอ้ยมีดเงาแวบคิดว่าไงดูว่าจะรอดไหมว่าเวลามันผ่านไปโคตรยาวนานเลยน้องๆมันนานมากๆจนฟ้ามันเริ่มมืดเสียงเริ่มเงียบเว้ยคราวนี้แหละพอเสียงเริ่มเงียบใจเราจากที่มันเต้นตึกๆๆเราก็เริ่มแบบซอฟลงเย็นลงดาวลงคูลงแล้วพอมันเงียบมันมีเสียงอื่นเข้ามา เสียงคนเดินลากเท้าในบ้านเนี่ยแค แล้วก็นั่งฟังเราเฮ้ยเราแม่งเข้ามาในบ้านเขานี่หว่าพอเรามองรอบๆบ้านทีนี้ตกใจหนักกว่าเดิมอีกทีนี้แหละเราถึงรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งคือบ้านร้างเว้ย ทั้งหยักใยทั้งฝุ่นทั้งหญ้าที่ขึ้นปกสูงอ่ะมันสูงแบบประมาณเอวเลยนะนั่งพิมพ์อยู่หลังข้างกำแพงบ้านพูดแล้วขนลุกดูครับขนลุกขนลุกเล่าเลยขนลุกเลยทีนี้ความกลัวมันเริ่มมาเกิดไม่ใช่กลัวคนละทีนี้แม่งกลัวผีทุกอย่างอะภาพทุกอย่างตั้งแต่แบบผู้หญิงชี้เข้ามาเจอผู้ชายยืนอยู่หน้าประตูบ้านฟูบมันวิ่งเข้ามาในหัวแบบฟูบผมก็ใส่เสื้อเดินมาถึงหน้าประตูฟ้าบตกใจหนักกว่าเดิมเลยที่ผมบอกจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าให้จำจุดนี้ไว้ให้ดีนะว่าประตูมันเปิดกว้างมันเป็นประตูรั้วเว้ย มันเป็นประตูรั้วสองบานเลื่อนเข้าหากันอะประตูมันปิดอยู่เว้ยน้องๆแล้วผมเข้ามาได้ยังไงในตอนแรกกูไม่ได้ปีนอะไรเข้าไปเลยเว้ยก็เดินตามหน้าประตูเนี่ยตรงที่ผมบอกว่า มันเปิดช่องว่างไว้อะจริงๆผมก็คิดไว้ว่ามันคือประตูรั้วแล้วแต่ตอนที่ผมเข้ามามันไม่มีประตูรั้วไว้อ้าวทีนี้ทำไงล่ะกูออกไม่ได้ไงมันล็อกอยู่ออกไม่ได้ทำไมปีนครับนี่ผมปีนกำแพงนี้ฝั่งนี้นี่ฝั่งที่ผมเจอผู้หญิงตรงนี้เลยที่ผู้หญิงยืนถือตะกร้าแล้วก็ชี้ผมเข้ามาในบ้านเนี่ยผมก็ปีนกำแพงนี้ไปปีนกำแพงออกมาแบบงงๆอ่ะเดินออกมางงเอ้าแล้วกูเข้าไปเมื่อกี้กูเข้าไปยังไงวะเนี่ยลืมไปหมดแล้วว่ามีคนไล่ตามฆ่าอยู่ลืมแล้วเดินมางงว่าเฮ้ยกูเข้าไปในบ้านหลังนี้ เอ้ากูเข้ายังไงวะเฮ้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครแล้วผู้ชายในบ้านคือใครอะไรวะเดินงงงย้อนกลับมาที่ป้อมตำรวจคนในป้อมอ่ะเป็นตำรวจท่านหนึ่งแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นครัวเล็กๆของตำรวจอ่ะมันมีมีดอยู่เล่มหนึ่งผมเกิดความกังวลไงผมก็ไปหยิบมีดของตำรวจอ่ะอย่านะพี่ก็ไอ้นี่ผมไอ้นี่นะคือผมไม่ไว้ใจตำรวจแล้วเว้ยตอนนั้นผมไม่ไว้ใจแม้กระทั่งตำรวจเลยเพราะว่าเหมือนตำรวจรู้กันน่ะรู้กันกับคนที่ผมมีเรื่องด้วยเข้าใจใช่ไหมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ให้น้องๆดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับเด็กเข้ามาดูรายนี้นะครับก็รบกวนให้มีผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะครับอ่ะเข้ามาต่อเรื่องกันนะครับพี่เด่นพี่ตำรวจน้องพี่ตำรวจพี่ไม่ทำอะไรน้องพี่ไม่ทำอะไรพี่ทำอะไรพักนึงอ่ะจนแบบพี่ตำรวจเขาก็แบบเกลี้ยกล่อมให้เราแบบเริ่มจะเย็นประมาณครึ่งชั่วโมงได้ตำรวจคนนี้ก็เดินมาหาผมว่าน้องแป๊บนึงนะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องจะมาเนี่ยมีน่าจะเป็นผู้ปกครองญาติหรือผู้ปกครองน้องเดินมาตามหาน้องนั่นแหละ บอกว่าน้องหายไปทางไหนนะเขาขับรถตามหาอยู่หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านไป เนี่ยครับเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ประมาณนี้สุดท้ายเนี่ยผมมารู้ว่าเพื่อนผมเนี่ยดั้งหักไม่ดีนะเป็นการกระทำที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องมันผ่านไปแล้วนะครับแต่เป็นผู้ใหญ่เป็นคนโตแล้วไม่ควรจะทำแบบนี้นะถ้าปืนมันลั่นมันขึ้นลำไปแล้วเนี่ยเป็นก๊อกไงไม่มีเซฟไปตบเปี้ยลั่นโป้งเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยเพื่อนผมตายหาไปแล้วนะอาจารย์ฝ่ายปกครองก็เรียกไปแล้วก็ไปกราบขอเข้ามาไปก็เคลียร์กันนะเพราะเรายังต้องเรียนอยู่อีกปีนึงอ่ะเหมือนนะอะไรอะไรยอมกันได้แบบอารมณ์มารวยได้แล้วก็แบบต้องอารมณ์มารวยกันไปเพราะว่าเราต้องอยู่ในพื้นที่นี้ต่อแล้วก็ ไหว้ขอเข้ามากราบขอเข้ามาเขานะก็โอเคเรื่องราวก็จบไปด้วยดีเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ซึ่งผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะเพราะว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นน่ะเรามาโฟกัสตรงที่เรามีเรื่องเราทะเลาะเราเกือบตายเราหนีตายเลยไม่ได้เล่าเรื่องที่ผมเจอที่บ้านร้างตรงนี้ให้ใครฟังเลยตั้งแต่วันนั้น จนวันนี้มีคนที่เป็นพยานได้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆไม่ฮะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องโม้เลยครับไม่ใช่เรื่องโม้ไม่ใช่เรื่องโม้แล้วก็ไม่ได้เรื่องที่แบบแต่งขึ้นมาเลยโอเคเพื่อน
ครับ
โอเคเพื่อนโอ๊ต
ว่าไงเพื่อน
อยากจะสอบถามเลยเพื่อนหน่อยเพื่อนจำเหตุการณ์ตอนที่ข้าทะเลาะกับ ที่ตีกันตรงป้อมตำรวจได้ไหม
จำได้จำได้ตอนนั้นอยู่ประมาณม.5 ม.6 นะ
ม.5 ม.6 นี่ไงวันนี้ขึ้นไลฟ์เว้ยก็เลยมาเล่าเหตุการณ์เนี้ยน้องๆมันจะไม่เชื่อเว้ยบอกเฮ้ยโม้มั่งนู่นนี่นั่นมั่งนี่นะน้องๆนะนี่นะเป็นพยานนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆไอ้บ้านหลังตรงนั้นน่ะ ตอนนี้มันยังร้างอยู่ไหมวะเพื่อน
มันก็เหมือนว่าตอนนี้เหมือนมันไม่ร้างแล้วเหมือนมีคนซื้อไปบูรณะแล้วล่ะ
โอเคว่างแล้วเจอกันเด้อ
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนผมโอ๊ตคงงงแบบเอ้าอยู่ดีมึงมาถามเรื่องเหตุการณ์นี้ได้ไงอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างดังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนั้นเลยอ่ะคือถ้าตอนนั้นนะมีโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเปิดผมได้ออกนะผมกับเพื่อนได้เปิดไปนั่งอุ้ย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 พี่หนุ่มอุ้ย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 เรื่องรายการไปแล้วนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ผมอยากจะนำเสนอ ออกมาในรูปแบบจากประสบการณ์จริงด้วยนะครับไม่ได้ฟังเรื่องราวจากใครมาเอาจากประสบการณ์ตัวเองหวังว่าจะชอบนะครับหากใครชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของ MIDWAY69 Original ด้วยเด้อ
S E G B L Y 69 69 S E.
W Y 69 69 M E W Y 69 69 M E W Y MIDWAY 69.